สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับผมครับพบกับผมตามสัญญาครับผมลุงแมน Channel ครับผม ตามสัญญามื้อนี้ตรงกับวันที่ 16 เดือนมีนาคม 2567 นะครับเนาะตอนนี้เวลา 6:40 นาทีครับผมตื่นเช้าที่สุด <laughs> ในรอบหลายเดือนนะครับผมครับมื้อนี้ตามสัญญามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ เดี๋ยวไป นะครับผมบ่ต้องบอกหลายใหญ่ห้าง ที่อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมี ถ้วยหนึ่งใบนะครับผมไข่ไก่2ฟองน้ำปลายี่ห้อหยังก็ได้แล้วก็อันนี้จะเป็นผงชูรสครับผมยี่ห้อหยังก็ได้คือกัน น้ำเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับอันดับแรกเรามาตีไข่ใส่ถ้วยกันเลยครับผม โอ้ เปลือกเอาไปก่อนนะครับเนาะอย่าทิ้งเด้อเปลือกได้ ไข่2ฟองนะครับเนาะ เปลือกเอาไว้นี่ก่อน เปลือกสิได้ใส่อีกอยู่ ต่อไป ไข่ไก่2ฟอง ผงชูรส 1 2ช้อนโต๊ะครับผมผงชูรสนะครับเนาะ ผงชูรสยี่ห้อหยังก็ได้2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา นี่ก็2ช้อนคือกันครับผม ไข่2ผงชูรส2น้ำปลา2โอเค ครับเสร็จแล้วตีเข้ากันนะครับผม เหมือนไข่เจียวครับ ตีเหมือนไข่เจียวเลย ตีเข้ากันดีครับผม โอเคเข้ากันดีแล้วประมาณนี้ก็ ครับผมนี่ก็คือขวดน้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อวานนะครับเนาะ เตรียมไปเต็มเกินไปเดี๋ยวผมจะมาเทออกจักหน่อย เพื่อที่จะได้ใส่ตรงหัวเชื้อมันได้นะครับเนาะ ประมาณนี้ ปริมาณครับตามกะเลยครับผมบ่มีตายตัว ดอกผมจะได้เพิ่มอีกขวดนึงผม โอเค อ้าวได้เพิ่มอีกขวดหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ทั้งหมด10ขวดใหญ่โอเค10ขวดใหญ่นะครับเนาะ เสร็จแล้ว จะเลือกเอาขวดนี่แหละที่มันเข้มกว่าหมู่นี่ เขย่าจักหน่อย เลือกขวดนี้เป็นหัวเชื้อครับผม สีเข้มๆเลย เป็นหัวเชื้อ ก็จะเติมหัวเชื้อลงไปก่อน เติมให้ น้อยพอละ โอเคประมาณนี้ มีช่องว่างจักหน่อย ลงไป หัวเชื้อก็บ่เป็นดีปานใดดอก <laughs> บ่ค่อยเข้มปานใด แต่ก็พอน่าจะพอใช้ได้อยู่ดอก พอเอิ้นว่าหัวเชื้อได้อยู่ดอก <laughs> แต่ความคาดหวังก็คือน่าจะเป็นเร็วกว่าที่เฮ็ดแบบบ่มีหัวเชื้อเลยอยู่ครับ คิดว่านะ หมด โอเคเดี๋ยวเลือกเอาขวดนี้มาใส่ขวดหน่อยจักหน่อย ขวดนึงแดงประมาณนี้ บ่แดงแห้ง โอ้เกือบเต็ม เก็บไว้ ครับผมเราก็จะได้น้ำประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ สีออก แดงๆนิดๆนะครับเนาะเพราะมีหัวเชื้อมา โอเค อันนี้ก็ เริ่มสีแดงแน่นิดนึงละ โอเคได้ประมาณนี้แล้ว แล้วเราก็จะมาเติมอาหารของจุลินทรีย์กันเป็นไข่ที่เรา ตอกไว้นะครับเนาะ เป็นไข่ที่เรา ตอกไว้เมื่อสักครู่นี้ ครับเป็นไข่ที่เราตอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเนาะเอา ไว้แล้ว ครับผม เติมกันเลยครับผม ปริมาณที่เติม ขวดละ1ช้อนก็พอครับ นี่เนาะ ขวดละ1ช้อน ขวดหน่อยก็ใส่น้อย พอดี <laughs> ไข่2หน่วยกับ น้ำ ประมาณ10ขวดใหญ่ ขวด1,500 ml ครับผม พอดีเลย พอดีเลยที่นี่เปลือกไข่ ที่เหลือนะครับเนาะ สิเอาใส่ผักก็ได้ หรือสิเอาบีบบางสิเอาใส่ในขวดก็ได้ เดี๋ยวผมเอาไปใส่ผักดีกว่านะครับเนาะ โอเคครับผมเอาเปลือกไข่ไปใส่แปลงผักเรียบร้อยนะครับเนาะที่นี่ขวดน้ำที่เฮากรอกไข่เรียบร้อยแล้ว ปิดฝาครับ เขย่า เขย่า นอนลง เขย่า นอนเรียบร้อย ฝาได้ฝาได้ ฝาคือบ่พอ ฝาอันนึงไปใส่ อันนี้ขยับไป เอาขวดเปล่าขวางไว้ โอเคครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะได้ทั้งหมด ขวดใหญ่นี่10ขวด ขวดใหญ่10ขวดขวดน้อย ได้3ขวด <laughs> ขวดน้อยนี่น้ำบ่ได้พักนะครับน้ำเพิ่งกรอกเมื่อวานแล้วก็เอามาทำเลย มาลองเบิ่ง สีก็จะประมาณนี้ครับผมเอา วางบนพื้นให้มันนอนลงเนาะครับผมนอนไว้ ตากแดด ตากแดดวางไว้ตรงที่ คิดว่ามันจะมีแดด โดนแดดมากที่สุดนะครับเนาะ แล้วก็มาเขย่าทุกมื้อ นี่ครับไอ้ที่ทำมานี่ อันนี้ก็เป็นขวดที่ หัวเชื้อที่เทออกแล้วนี่เป็นตัวเก่านะครับเนาะ ครับผม ครับผมสำหรับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเฮ็ดไว้ก็ทุกมื้อจะต้องมาเขย่าขวดทุกมื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นการบังคับผมคือกันล่ะให้ตื่นแต่เช้ามาเขย่าขวดซึ่ง ผมวางแผนไว้ว่า จะ มาถ่ายวิดีโอทุกมื้อว่ามันเป็นจั่งใดว่า มื้อหนึ่งแต่ละมื้อผ่านไปมื้อหนึ่งสองมื้อมันมีปฏิกิริยาเป็นจั่งใดนะครับเนาะมาเบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมตามที่ผมได้ ฟังได้เรียนรู้จาก หลายๆท่านที่เพิ่นเว้ามาอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นเว้ามาเนาะก็สิ เริ่มมาจากทางประเทศญี่ปุ่นพุ่นล่ะเพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่าสามารถเพิ่มผลผลิตของเขาได้ประมาณ 2-3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดก็มาลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ใส่กับผักที่จะปลูกอยู่ข้างบ้านนี่เบิ่งต่อไป นะครับเนาะ ประโยชน์ของมันก็จะเป็นการไปตรึงไนโตรเจนในดินนะครับผมในดินให้ดินเนี่ยมีไนโตรเจนซึ่งเป็นประโยชน์กับ พืชผักนะครับ ก็คิดว่า ก่อนถึงเวลากลับบ้านก็น่าจะพอดี <laughs> เป็นจั่งใดก็มาเบิ่งกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ตื่นแต่เช้ามาเพื่อทำคลิปสู่พี่สู่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องลุงแมนแชนแนลแหน่เด้อครับเด้อ ฝากเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนนำจักคนเนี่ยครับ มื้อนี้ก็วันที่ 16 มีนาคม 2567 ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานนะครับเนาะ ไผฝันดีฝันคิวก็ให้ตีเลขแม่นๆ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมหมอแมนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ